ครับ ทีนี้ผมก็จะทำแกงแคอีกครั้งหนึ่งครับ แต่เป็น รอบนี้นะครับจะเป็นแกงแค ใส่ปลาดุกนะครับ ปลาดุกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็จะใส่กุ้งครับ เป็นกุ้งฝอยนะครับ ก็จะให้รสชาติอีกแบบหนึ่งนะครับ ครั้งก่อนจะเป็นแกงแคไก่ ตอนนี้ก็จะเป็นแกงแคกุ้งแคปลานะครับ ครับ เดี๋ยวต้องจัดการ ผักอันนี้ก่อนนะครับ ครับ ทีนี้มาดู ส่วนประกอบของผักที่จะใส่ในแกงแคนะครับ อันดับแรกก็จะเป็นผักเผ็ดครับ อันนี้จะเป็นผักโขมครับ อันนี้จะเป็น ใบตำลึงนะครับ เป็นผักพญายอครับ ผักขี้หูดครับ แล้วก็ใบพริกครับ แล้วก็จะถั่วฝักยาวครับ มะแปบครับ มะเขือพวงนะครับ แล้วก็จะเป็น มะเขือครับ มะเขืออะไรก็ได้นะครับ เขือยาวก็ได้ครับ ครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นผักที่ จะต้องมีในแกงแคนะครับ อันดับแรกก็ชะอมครับ ผักชีฝรั่งครับ ใบมะกรูดครับ
ผักแคครับ หรือว่าใบชะพลูครับ
กลิ่นผักพวกนี้จะช่วย ทำให้มีกลิ่นเป็นกลิ่นของแกงแคนะครับ ถั่วฝักยาวนะครับ ผมจะเอามาตัดเป็นท่อนครับ ใช้วิธีหักก็ได้ครับ มะเขือพวงก็มาผ่าครึ่งครับ มะแปบก็นี่ครับ ครับ นี่ครับ มะเขือก็มาหั่นเป็นซีกครับ ครับ ผมก็จะเอาพริกสดเนี้ยใส่ลงไปด้วยครับ เวลากินแกงแคก็จะทำให้รสชาติอร่อยครับ กินเอาพริกมา กัดกินตอนกินแกงแคนะครับ นี่ผมก็จะเอาผักทุกอย่างนี้ไปล้างกันครับ โอเคครับ ครับทีนี้ก็จะมาดูส่วนประกอบของพริกแกงนะครับ ที่จะตำใส่ในแกงแคนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็จะเป็นกะปิครับ ตะไคร้ครับ หอมแดงครับ ขมิ้นครับ กระเทียมครับ ถั่วลิสงนะครับถั่วลิสงนี้จะช่วยให้น้ำแกงเข้มข้นนะครับ แล้วก็พริกแห้งครับ ครับเดี๋ยวทั้งหมดนี้มาตำรวมกันครับเป็นพริกแกงแคครับ อันดับแรกนะครับผมจะใส่ พริกแห้งกันครับ กระเทียมครับ แล้วก็ ตะไคร้ครับ ตำกันครับ เสร็จแล้วจะใส่ ถั่วลิสงครับ หอมแดงครับ ขมิ้นครับ เสร็จแล้วจะใส่ กะปิครับ โอเคครับ โอเคครับ แล้วผมจะน้ำล้างครกไว้ครับ เดี๋ยวเอาไว้ใส่ใน น้ำแกงเป็นน้ำแกงนะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็น เครื่องปรุงรสนะครับ ที่จะใส่ในแกงแคนะครับ อันดับแรกนะครับผมก็จะใส่ตรง ซอสปรุงรสนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ซอสหอยนางรมครับ แล้วก็จะเป็นผงปรุงรสครับ แล้วก็จะมี ซีอิ๊วขาวครับ ต่อไปจะเป็นเกลือป่นนะครับเกลือป่นนี้จะใส่อันดับสุดท้ายนะครับ ต้องได้ชิมก่อนนะครับว่ารสชาติเป็นแบบไหนนะครับ ถ้ายังขาดความเค็มอยู่ก็ต้องเติมเข้าไปถ้าพอดีก็ไม่ต้องใส่ครับ ข้าวคั่วครับ ครับเดี๋ยว ไปดูขั้นตอนต่อไปครับ ครับก่อนที่จะ ไปทำอาหารนะครับ ก่อนที่จะไปปรุงนะครับมาดูความพร้อมก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างครับ อันนี้ก็จะเป็นผักที่เตรียมไว้นะครับ ล้างสะอาดเรียบร้อยนะครับ กุ้งฝอยนะครับ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ปลาดุกนะครับ ก็สับหั่นเรียบร้อยนะครับ อันนี้จะเป็นน้ำล้างครกนะครับ พริกแกงครับพร้อมนะครับ ข้าวคั่วครับ พร้อมนะครับ เกลือป่นนะครับ ก็พร้อมแล้วนะครับ ซีอิ๊วขาวครับ ซอสหอยนางรมนะครับ และนี้ที่เพิ่มเข้ามาก็คือน้ำมันพืชครับแล้วแต่ชอบนะครับ ผงปรุงรสนะครับ แล้วก็ซอสปรุงรสนะครับ ครับเดี๋ยวไปดูวิธีการ แกงครับผม เปิดแก๊สครับ ใส่น้ำมันลงไปครับ ใส่พริกแกงครับ ใส่น้ำ ล้างครกนิดนึงครับ พอหอมแล้วก็เอาผักใส่ครับ คั่วผักก่อนครับ ใส่ซอสหอยนางรมครับ ใส่ซีอิ๊วขาวครับ ใส่ซอสปรุงรสครับ ใส่ผงปรุงรสไปเลยครับ เร่งไฟให้แรงขึ้นครับ กลิ่นหอมของแกงแคเริ่มมาแล้วครับท่านผู้ชม แล้วผมจะใส่น้ำล้างครก ใส่หมดเลยครับ ถ้าไม่พอเติมน้ำครับ ปิดฝาไว้ก่อนครับท่านผู้ชม กลิ่นหอมมากครับท่านผู้ชม รอผักให้ ผักพวกนี้ให้เปื่อยนิดนึงนะครับ อันนี้ก็ชิมได้แล้วนะครับเนี่ย ก็ได้รสชาติอร่อยนะครับ ยังขาดใส่ปลากับใส่กุ้งครับ ปิดฝาไว้ก่อนครับ โอเคแล้วครับ เดี๋ยวผมจะใส่ปลาลงไปครับ ใส่ปลาใส่กุ้ง จะใส่ปลาครับ ปิดฝาไว้ก่อนครับ ปลามันจะสุกเร็วนะครับท่านผู้ชม ใส่ประมาณ 5 นาทีอะไรก็สุกครับ จะเติมน้ำอีกนิดครับ รู้สึกว่าน้ำมันแห้งครับ นี้ผมจะใส่ข้าวคั่วครับ ข้าวคั่วถ้าใส่เยอะน้ำมันจะข้นนะครับท่านผู้ชม เสร็จแล้วผมจะใส่ กุ้งครับ ปิดฝานิดนึงครับ โอเคแล้วครับ เรียบร้อยนะครับปิดแก๊สแล้วครับ อร่อยมากครับ เดี๋ยวผมจะเติมเกลือนิดนึงครับ รสชาติมันขาดอ่อนเค็มไปนิดนึงครับ เรียบร้อยนะครับ นี่จะเก็บตักแกงครับ โอเคครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับแกงแคปลากุ้งครับ ครับเรียบร้อยนะครับสำหรับแกงแคปลาแคกุ้งนะครับ ก็ประมาณนี้หน้าตาครับรสชาติอร่อยมากนะครับ ถ้าท่านชอบเมนูอาหารพื้นบ้านก็อย่าลืมนะครับกดติดตามช่องครัวพื้นบ้านสไตล์นายรงค์ของผมนะครับ ผมก็จะนำเสนอเมนูอาหารพื้นบ้านต่างๆมาให้ท่านผู้ชมได้ลองทำตามดูนะครับหรือว่า ได้ มาชมเล่นๆก็ได้ครับ หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็มีความคิดเห็นยังไงนะครับ ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ จะติจะชมอะไรก็ได้นะครับ หรือว่ามีความคิดเห็นที่แตกต่างนะครับ ก็นำเสนอมาให้ผมได้อ่านบ้างก็ดีนะครับ
มาครับ
ท่านผู้ชมมากินข้าวด้วยกันครับ วันนี้กินแกงแคใหม่นะครับ ครับ วันนี้มากินแกงแคกุ้งป๋าครับ ครับ อร่อยมากครับท่านผู้ชม พริกเม็ดครับ ครับ อย่าลืมลองไปทำดูนะครับ อร่อยมากครับ รับประทานดูแล้วนะครับ เป็นรสชาติที่ถูกใจท่านผู้ชมแน่นอนครับ แกงแคก็สามารถทำได้หลายๆอย่างนะครับ เอาใส่อะไรหลายๆอย่างครับ แกงแคปลาแคปู แกงแคหนังนะครับ ก็มีหลายแบบครับ ครับ อันนี้ก็เป็นแกงแคกุ้งปลานะ ปลาดุกครับ อร่อย สุดยอดครับ ลองไปทำดูครับ ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะ กดติดตามนะครับ ช่องครัวพื้นบ้านสไตล์นายรงค์ของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ